อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะ วันนี้เราก็อยู่ในหน้าจัด Tierlist นะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด เอ่อตัวละครใน map อาร์ ที ที ดี นะครับ หรือว่า map Return to Toilet Tower Defense นะครับ ผมก็จะมา จัด tier ตัวละครตามความเก่งของมันอ่ะ อืม tier ของผมก็จะมีแบบ tier late game นะ tier late game เนี่ยไม่ได้ความหมายความว่ามันกากนะ มันเก่งนะ แต่แบบมันต้องรอแบบ late game เลยถึงจะเก่ง ส่วนตัวต้นเกมเนี่ยก็เก่งในตอนต้นเกมนะครับ ส่วนเอ่อท้ายเกมก็ไม่มีประโยชน์นะ ส่วน tier ตัวเงินก็คือ tier ตัวเงินนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น tier ไม่แนะนำแต่เล่นได้นะครับ ก็ทำดีนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น tier ขยะ ยังไม่ยังไม่หาเล่นนะ อ่ะผมก็จะจัด ตั้งแต่ตัวเออ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาตัวที่แบบที่ ไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะเอาไปใส่ tier นี้แล้วกันนะ นี่นี่เอาไปใส่ให้หมดเลย ไอตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะจัด แต่แบบตัวที่มันใช้งานได้จริงนะ อันนี้ก็เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บเอาไปเก็บนะ ส่วนในตัวพวกนี้ก็เอาไปเก็บนะไม่ได้ใช้นะ นี่ตัวเหลืองก็ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมขอคัดเอาขยะออกแป๊บนึงนะ อันนี้ อ่ะอันนี้อยู่ อันนี้เอาไปไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันมีตัวละครเข้าไปเยอะแล้ว เพราะว่าไอ้ ไอ้บทบาทตัวพวกนี้มันก็จะลดลงนะ เพราะว่ามีตัวละครเข้ามาเพิ่ม ตัวเก่งๆอะนะ อ่ะผมลืมเพิ่ม เอ่อตัว slow เลยวะเดี๋ยวขอเพิ่มตัว tier slow แป๊บนึง เอ่อเพิ่ม tier ตรงไหนวะเนี่ย เพิ่ม tier ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม tier แป๊บนึง ครับ อ่ะโอเคเพิ่มแล้ว อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว slow นะ ตัว slow บางตัวเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าไม่มี แต่ว่าผมสังเกตเอาจากแบบแบบเก่านะอืม อย่างเช่นคอร์เต็ดอย่างเงี้ย ผมไม่เคยเล่นในแบบนี้นะ แต่แบบพอรู้อยู่มัน เออไม่ไม่ไม่ spoil แล้วกันนะ <laughs> อ่ะก็ผมจะจัดตั้งแต่ตัวนี้แล้วกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเงินนะครับ ตัวเนี้ยก็อัปเดตเงินที่จะได้ต่อ wave จะอยู่ที่สามร้อยนะครับ แล้วก็จะวางได้สี่ตัวนะ อันนี้ tier ตัวเงินใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะ ถ้าใครแบบไม่มีไอ้เจ้าไอ้หัวลำโพงเนี่ย โอเค อ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น tier ตัวเหลืองนะ ไอ้ tier ตัวเหลืองผมว่าไม่มีใครไม่มีใครเขาเล่นแล้วแหละไอ้ไอ้ตัวรถถังอะไม่น่าจะมี หรือมีก็ไม่รู้นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Dark Speaker Man นะครับ Dark Speaker Man เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่มัน เอ่อใช้ค่าวางถูกนะครับ แล้วก็อัพถูกนะ ก็เป็นตัวต้นเกมเลย แต่ว่ามัน ถ้าถามว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าไหม ผมว่ามีนะ ถ้าจะใช้ Dark Speaker Man อ่ะ เราไปใช้ Puncher ดีกว่า นะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Secret Agent นะครับ Secret Agent เนี่ย ก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่แบบไม่แนะนำนะ แต่แบบมันเล่นได้อะ เอาไว้แบบเคลียร์พวกบงพวกบอสอะไรเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะ ส่วน Mech Mech เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่แบบมันเป็นตัวต้นเกมนะครับ แล้วก็อัพถูกนะ นี่ตัวต้นเกมใช้ได้นะ ถ้ามีใครแบบไม่มีตัวเล่นจริงๆก็ใช้ Mech ได้นะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ tier Mythic ใช่ Mythic Mythical นั่นเองนะ ก็จะมีอยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า ผมอาจจะไม่ไม่ได้ อธิบายรายละเอียดเยอะนะครับ ก็ ถ้าอยากได้รายละเอียดจริงๆก็ไปดูในคลิปรีวิวผมเอานะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ละตัวใช้เงินอัพเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วนะ เพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ แต่แบบ เออ ไอเดี๋ยวผมขอจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัด แบบนี้แป๊บนึงนะ นี่ นะ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้ตัวเงินนะ ผมจะจัดตู้ตัวเงินก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็น ยู ที ซี นะครับ ยู ที ซี เนี่ยก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ ใช้เงินก็สองหมื่นนะครับ เออใช้เงินสองหมื่นนะ เดี๋ยวผมขอ ผมทนจัดให้มันอยู่นี่แล้วกันนะ จริงๆอ่ะมันมีตัวอื่นที่แบบเล่นได้ดีกว่านี้นะ แต่ผม เออเอาไว้นี่แล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้เงิน ประมาณสองหมื่นวะ ถ้าจะไม่ผิด น่าจะสองหมื่นแหละ เพราะว่ามีตัวที่ดีกว่านี้แหละ ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ ยู ที ซี แล้วนะ เอ่อ ส่วน อันนี้ก็แบบ เอาจริงๆอ่ะ ตั้งแต่แบบมีพวก กอดลี่ มีพวกไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอบทบาท ไอพวกนี้ก็ลดลงนะ เท่าที่ผมสัมผัสมานะ ส่วนอันนี้ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะ เอาแบบ ผมจะเรียกมันว่าเป็นตัวต้นเกมแล้วกันนะ เพราะว่ามัน เอ่อ ขึ้น เอ แอล อี ถูกนะ ขึ้น เอ แอล อี ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ เลเวลสามนะ ก็น่าจะใช้เงินไม่ค่อยเยอะแหละ ผมก็จะจัดให้มันอยู่หมวดหมู่ต้นเกมแล้วกัน เออ เพราะว่า ดี พี เอส มัน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสามใช่ไหมล่ะ แต่แบบ เออ ผมถือว่ามันเป็นตัว เออต้นเกมแล้วกันนะ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยมีตัวเงิน เอออยู่สามตัวใช่ไหม เรา พอเราเล่นตัวเงินสองตัวสมมติเรา เล่นตัวนี้คู่กับไอ้เจ้า ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย สองตัวคู่กันแล้วก็ก็คือแบบมันปั๊มเงินได้เยอะขึ้นนะ ก็ ไอ้ตัวพวกนี้ก็จะกลายเป็นตัวต้นเกมนะ คือ มันจะมีตัว late จริงๆที่แบบมันใช้เงินแบบห้าหมื่น up up เนี่ย ก็คือผมจะเรียกมันว่าตัว late game แล้วนะ คือแบบใช้เงินห้าหมื่น up ผมผมเรียกมันตัว late game เลย ถ้าประมาณแบบ หมื่นต้นๆหรือสองหมื่นผมเรียกมันตัวต้นเกมนะเออเข้าใจตรงกัน เออ อันนี้ผม ไม่แนะนำแล้วกันนะ เพราะว่า ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แหละ แต่แบบมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าไอ้ไอ้พวกนี้ก็แบบ เออไม่สำคัญเลย ที่ ที่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ก็ เล่นได้แล้วกันนะ ต้นเกม เล่นได้ต้นเกมนะ พอๆกับพันเจอร์เลย อืม ไอตัวนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นตัวตีเดี่ยวนะ ก็เอามันไว้ เอามันไว้ตรงนี้เลยกัน ไอตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้เล่นแล้วนะ จากที่ผมสามารถดูไม่ไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นแล้ว ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นก็จะมีไอ้นี่นะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่นะ เออ อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นตัวพัมกินนะ ไอตัวหูฟักทองที่ผมเพิ่งรีวิวไปไม่นานมานี้เลย ส่วนตัวนะ ผมให้มัน ตัวปัญญาอ่อน ใช้เงินอัพก็เยอะ แล้วก็ cooldown ก็นาน แล้วก็ใช้เงินวางก็เยอะอีก เป็นตัวที่แบบไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย ขอขออภัยในคำหยาบ เป็นตัวที่โคตรขยะทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เออ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ Titan Party Cameraman หรือเปล่า อันนี้ผม ผมคิดว่ามันไม่ไม่จำเป็นอะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว เอ โอ อี ด้วย แล้วมันมันใช้เงินวางถูกก็จริงเว้ย แต่แบบตัวมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะถ้าไม่มีไม่มี เอ โอ อี นะ เดี๋ยวเอาไว้ดีเลย ดี พี เอส มันประมาณ สองหมื่นห้าพัน ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวอ่า เรามาถึงตัว Corrupted ละ Corrupted Titan Cameraman นะ ถึงตัวนี้ผมจะแบบไม่เคยเล่นก็เถอะนะ แต่ผม จากที่ผมไปดูใน map หลักเนี่ย ก็คือไอตัวนี้ก็แบบเป็นตัวที่แบบไม่มีประโยชน์เลย เป็นตัวแรงเฉยๆ ก็ถามว่าเอาไปเล่นได้ไหมเออ เอาไปเล่นไม่ได้ ตัวโคตรกาก ดี พี เอส ก็แบบ สามหมื่น สามหมื่นก็เหมือนจะเยอะนะแต่แบบเออมาสู้ตัวปัจจุบันไม่ได้เลยอ่ะ ดี พี เอส สามหมื่นก็จริงนะแต่แบบตัวตีเดี่ยวก็เออเอาไว้ดีเลยอยู่อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันเลย โอเคประมาณนี้นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเออ Grim Reaper นะผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า เออ เออผมจะให้มันอยู่ไหนดีอ่ะก็ใช้ ใช้เงินวางสองพันนะตัวนี้แต่ผมไม่เคยเล่นนะเพราะว่าผมไม่มีนะเพราะฉะนั้นผม ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่ม tier ให้แล้วกันนะ เอ่อ ดี พี เอส มันเจ็ดหมื่นห้าวะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นตัวตีเดี่ยวหรือเปล่าถ้าตัวตีเดี่ยวก็ เออ เออผมไม่เพิ่ม tier แล้วกันนะเพราะนี่ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออ <laughs> ไม่เคยเล่นชิบหายแหละ ไอ้ Grim Reaper ผมไม่เคยเล่นอ่ะใครรู้ก็ช่วยบอกแล้วกันนะมันอยู่ tier ตรงไหน ส่วนตัวถ้ามันไม่มี เอ แอล อี นะถ้าไม่มี เอ แอล อี มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้โอเค ถ้าไม่มีนะถ้ามีก็จะอยู่ตัว เออ เออจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน ไม่เดี๋ยว อืม ใช่ผมให้มันอยู่ตรงนี้อ่ะถ้าถ้าถ้ามันมี เอ แอล อี นะผมคิดว่าตัวก็อตลี่อ่ะมันน่าจะแบบใช้เงินเยอะอยู่แล้วแหละ ใช่ใช่ใช่ เออความรู้สึกผมรู้สึกว่า Grim Reaper อาจจะไม่มี เอ แอล อี เพราะฉะนั้นอยู่นี่ไป อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของ ยู ที ที วี นะครับหรือว่าอัปเกรด Titan Cinema Man นะ อัปเกรด Titan Cinema เนี่ยก็จะเป็นตัว Godly นะครับที่ใช้เงิน อัพอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะก็ ถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละ หกหมื่นเก้าพัน นี่ถือว่าเยอะนะ เยอะมากเลย สำหรับคนที่ไม่มีตัวเงินดีๆนะผม จัดอยู่ในแบบประเภทตัว late game เลยนะแล้วก็ บี ที เอส อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับถือว่าพอๆกับ Grim Reaper เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่า มันมี เอ แอล อี ไหม <laughs> กิมอ่ะ <laughs> เออไม่รู้ว่ากิมมีไหมแต่แบบตัวมันน่าจะแรงอยู่แหละแต่แบบเออ ถ้าไม่มี เอ แอล อี ก็อยู่นี่แหละ นะแต่มันอยู่ตรงนี้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันนี่ไททัน ไททันสปีกเกอร์แมนนะ บันนี่อ่ะ เออ ไม่แนะนำไม่แนะนำในการตีเดี่ยว <laughs> ตีเดี่ยวใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ ดี พี เอส แสนหนึ่งวะ แต่แบบมันไม่มีอะไรเลยอะถ้ามันมี slow หรือว่ามันมีอย่างอื่นก็พอว่าแต่แบบ ดี พี เอส แสนหนึ่งก็ ค่าอัพก็เยอะอีก เออ อ่ะอยู่นี่ๆไป <laughs> เออมันใช้เงินเยอะอ่ะคิดว่ามันใช้เงินเยอะแล้วแบบ ดี พี เอส แค่แสนเดียวเอง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว ในร้านค้านะก็ ไป ตัวร้านค้าไม่เก่งเลยอันนี้ก็ไม่เก่ง อันนี้ก็แบบไม่เก่งไม่เก่ง อันนี้ก็เออ Spider ที วี ใช่ไหม Spider ที วี เออไม่เก่ง เออใช้งานจริงไม่ได้อ่ะไม่ได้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 จริงๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบีดบอล ไอ้ไททันสปิเกอร์แมนนะอันนี้ก็เอาไปอยู่คู่กันเลยคือแบบ ใช้งานยากนะตัวนี้เดียว ก็ตามนั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ แอล อี นะครับที่มันใช้งาน ค่อนข้างที่จะยากและปัจจุบันอ่ะ พอๆกับตัวตีเดี่ยวเลยเพราะว่า ดี พี เอส มันสู้ตัวปัจจุบันไม่ได้แล้วนะก็คือเหมือนจะตกเมตานั่นแหละตามนั้น เออ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเงินใช่ไหมตัวเงินโอเค Engineer หรอ Engineer ไม่ ไม่แนะนำเท่าไหร่ ก็อยู่ในหมวดหมู่ขยะแล้วกันนะ Engineer ตอนนี้มันแบบมันยังไม่เก่งอ่ะ ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง เออ อันนี้ก็จะเป็นตัวพี่แดงร่างผูพังนะครับผมให้ไปเลย The best The best ต้นเกมนะตัวนี้ The best เลย The best แบบ best แบบ best best เลย คือแบบมันตัวต้นเกมที่แบบโคตรเก่งนะ คือขั้นแรกมัน เอ แอล อี เลยแล้วก็มี damage นะอัพพันสองหมื่นใช้เงินอัพโคตรถูกแปดพันสามเอง ก็ถือว่าถูก อันนี้ก็ Green Laser นะผมคิดว่า Green Laser ก็เหมาะทั้ง ตัวต้นเกมและตัว slow นะครับแต่ว่าผม ตอนนี้ผมจะจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของตัว slow นะ อ่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับไอตัว แอตโตนะแอตโตผมเพิ่งแบบรีวิวไปเลยนะ ก็แอตโตเนี่ยเป็นตัวที่แบบ ผมมองว่ามันเก่งนะ ดี พี เอส มันเยอะแล้วมันตีเร็ว ตีเร็วแบบเชี่ยๆคือแบบ ตัวแม่ง โอ พี มากๆเอาจริงๆนะตัว โอ พี อยู่แต่แบบ ติดอยู่ตรงเดียวอ่ะติดตรงที่แบบมันไม่มี เอ แอล อี นะครับแต่ว่าวง วงมันเหมือนนะแต่มันไม่ใช่ แต่แบบถ้าถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะเว้ย ดี พี เอส สองแสนนะ ดี พี เอส เยอะทุกตัว และแถมบอส บอสเลือด บอสของไนท์แมนเนี่ยเลือดมีเพียงแค่แบบล้านเดียว <laughs> เออ แต่ถ้าถามว่าเอาไปได้จริงอ่ะเล่นได้ไหมก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็ ต้นเกมแอบจะเล่นยากนะตอนนี้ แต่พอ late ไปอ่ะมันชิลมากเพราะว่ามัน slow ได้นะตอนนี้ แล้วอัพเงิน อัพ max ต่อตัวเนี่ยมันใช้ห้าหมื่นนะครับ ใช้น้อยกว่าไอ้เจ้า ไอ้อัปเกรดไททันซีนีมาแมนนะแล้วก็มี ดี พี เอส ที่เยอะกว่ามากๆเลยนะ ดี พี เอส ของ ไอ้เจ้าซีนีมาแมนเนี่ยก็แค่เจ็ดหมื่นกว่า แต่ซีนีมาแมนเนี่ยก็มีข้อดีของมันนะซีนีมาแมนเนี่ยก็คือเคลียร์ wave ได้ค่อนข้างดี แต่ติดตรงที่มันแพงไปหน่อย เออแต่ถ้าเราเล่นบีดบอลคู่กับไซแอนติสจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนนะผมการันตีได้เลย เพราะฉะนั้นผมให้ ไปอยู่ใน tier ของ late game
Nice.
late game เลย คือ เออ ตัวพวกนี้ก็น่าจะแบบประมาณนี้แล้วกันนะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดหน่อย มันจะมีแต่ตัวเนี้ยที่ผมไม่รู้จริงๆนะผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคย ได้ลองเล่นจริงๆไม่เคยได้รีวิวด้วยเพราะว่าไม่มีใครส่งมาให้รีวิวนะแล้ว ส่วนตัวผมก็มาไม่ทันอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะก็เพราะฉะนั้นผมจะให้มัน อยู่ tier นี้ไป ไม่ไม่ดิเอามันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมไม่รู้นะ แบบไม่รู้จริงๆนะ อ่ะ Tierlist ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากให้จัด Tierlist อะไรอีกก็ เออคอมเมนต์มาแล้วกันนะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิป อะไรแบบนี้ก็ อ่าก็กดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยผมกดติดตามหน่อยละกันนะ ตอนนี้ช่องผมก็ใกล้หนึ่งพันหนึ่งร้อย sub แล้วกันนะก็ช่วยๆกันกดหน่อยละกันนะ อ่ะคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย